สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมนะครับ ราคาทองคำก็ยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ตอนนี้มาทดสอบแนวต้านสำคัญที่ผมให้ไว้เมื่อวานแล้วก็มีการ เริ่มมีการย่อนะครับ สำหรับใครที่สนใจครับอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรด พูดคุยแผน Crypto หรือว่าทองคำนะสามารถเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะจะมีคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ นะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนจะเป็นไลน์พูดคุยแผนของ Crypto และก็ทองคำจะมีการอัปเดตมุมมองของสถานคลื่นไอเดียในการเทรดต่างๆนะครับของทั้ง Bitcoin Ethereum Dogecoin Bitkub ทองคำนะโดยเฉพาะทองคำเนี่ยจะมีการแชร์เป็นคลิปวิดีโออัปเดตสถานคลื่นและไอเดียในการเทรดให้ด้วยใครที่สนใจอยากได้มุมมองไอเดียในการเทรดก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสอบถามเงื่อนไขกับทางแอดมินดู นะครับ ในส่วนของคนที่มีบัญชี Exness อยู่แล้วนะอยากจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก็สามารถทำได้ เพียงแจ้งย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลข 11631383 นะหรือว่าสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติม ในการย้ายทาง Line แอดหรือทาง เพจก็ได้นะครับสอบถามขั้นตอนก็ได้นะครับแจ้งเจ้าที่ของทาง Exness ในส่วนของคนที่ยังไม่เคยมีบัญชีอยากจะเริ่มต้นลองเทรด Crypto ทองคำน้ำมันหุ้นอเมริกาก็คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเปิดประสบการณ์ในการเทรดก็ ลองสมัครดูครับจะมี ตลาดให้เลือกเทรดค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ เทรดได้ทั้งวันใครที่มีเวลาว่างหรือชอบเทรดอยู่แล้วนะครับก็ลองเทรดดูนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ราคาทองคำเมื่อวานนะผมก็บอกว่าเป้าตัวนี้มีโอกาสที่จะมาถึงนะแล้วก็บอกว่าคิดว่ามันจะเป็นทรงของ ตัว diagonal นะครับแต่ตอนนี้ดูทรงแล้วมันก็ไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าสัญญาณของกราฟเนี่ย มันเริ่มมาเป็นเทรนขาขึ้นที่ดูดีนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเป้าที่ให้ไว้เมื่อวานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าย่อมาไม่ถึง ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ภาพของมันนิดหนึ่งนะครับอันนี้ไปแบบเร็วๆนะ Time frame month เนี่ย ตอนนี้ เดี๋ยวเราออกกันนะเราอาจจะตามเป็น segment ที่4นะครับที่จบ segment ที่4ที่จบเพื่อลุ้นขึ้น segment ที่5นะครับของภาพย่อยชุดนี้ นะครับ ก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ก็ขึ้น segment ที่5อันนี้คือไอเดียที่1อาจจะเป็นรูปนี้ กับไอเดียที่2ก็คือตัวนี้อาจจะเป็นขึ้น1ย่อ2แล้วตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นได้3ซึ่งเคสนี้จะค่อนข้างโหด แนวต่างกันที่ target ในการขึ้นนะครับแต่ถ้ามาเชื่อมโยงของภาพล่างเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นถ้าเป็น impulse ก็อาจจะเป็นคลื่นย่อยของ wave 5นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเราไปดูคลิปของเมื่อวานได้นะผมพูดไว้แล้ว ทีนี้เรามาดูตัวนี้กัน จุดเริ่มต้นของชุดนี้จะอยู่ที่ 1810 นะครับ เราก็เลยตามมุมมองเคสเนี่ย เป็น 2 เคสย่อยก็คือ ตัวนี้จะเป็น A rebound B ลง C จบแล้วก็คือขึ้นได้เลย หรือถ้าไม่จบก็อาจจะเป็น X เพื่อลง A B C ซึ่งตอนเนี้ยลองเช็คนิดนึงว่าราคามันทำลายเงื่อนไขไปแล้วหรือยัง 60.8 เบรกไปแล้วหรือยังทำลายมุมมองของ X ไปหรือยัง ซึ่งตอนเนี้ยเหมือนจะปิดเหนือกว่า 1975 แล้ว ผมมองว่าก็เคสของนอนเนี่ยน่าจะน้อยละ มันก็จะมี support อยู่เคสเดียวคือเคสที่จบ ก็คืออย่างที่บอกขึ้น segment ที่ 4 หรือ wave 3นะครับ ก็ support สนับสนุนในการขึ้นคู่ แค่ wave 3ขึ้นแรงกว่า กับเคสที่ยังไม่จบในภาพของการที่จะลงต่อก็คือตรงนี้อาจจะเป็นแค่โครงสร้างย่อยกรณีที่ภาพใหญ่ก็คือ4ยังไม่จบนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นแค่ขา A แล้วตรงนี้อาจจะเป็นการ rebound B นะครับ ซึ่งนี้อาจจะเป็นขา A แรกนะครับ สีฟ้าตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีการย่อ B แล้วก็ขึ้น C เพื่อจบ B สีชมพูชุดนี้ แล้วค่อยลงขา C อีกรอบหนึ่ง หรืออาจจะเป็นโครงสร้างของ Impulse อะไรก็แล้วแต่ในภาพใหญ่นะครับ อันนี้พูดถึงเคสขาลงนะครับ อันนี้พูดมุมมองเผื่อไว้ ทีนี้ในส่วนของชุดนี้นะครับ เรา drop ไปดู time frame ย่อยกันนะครับ drop ไปดู time frame week พอเรา drop ไปดู time frame week ก็จะเห็นการขึ้นต่อเนื่องนะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นชุดเดียวกัน พอเรา drop มาดู time frame day นะครับ ในมุมมองที่เราตามเนี่ย ราคาก็มีการแยกโครงสร้างนะครับ ก็คือตรงนี้เราตามเป็นเคสนอนอยู่ใช่ไหมก็คือ A ย่อ B C แล้วตรงนี้อาจจะเป็นขา X ตรงนี้อาจจะเป็นขา A เมื่อวานมองว่าตรงนี้ A อาจจะจบแล้ว แล้วอาจจะยังไม่จบในรูปแบบของ diagonal ซึ่งตอนนี้ดูจากทรงเนี่ย A ก็อาจจะยังไม่จบ หรือใกล้จบแล้ว ผมมองว่าใกล้จบแล้ว เพราะฉะนั้น upside ผมมองว่าจำกัดนะ แนวต้านสำคัญยังมีอยู่นะครับ ก็คิดว่าขึ้นไปได้อีกอาจจะมีการพักตัวสักรอบ ก็ระวังนะครับ อาจจะขึ้นแล้วพักตัวของ B นะครับ ระวังขา B พักตัวก็ขึ้นขา C ในภาพใหญ่นะครับ ในภาพใหญ่ประมาณนี้ก็คือตามขานี้ก่อนนะเพราะปิดเขียวได้ X ตามขา A ต่อได้ในเคสของนอนนะ ซึ่งถามว่าเป็น impulse ได้ไหมผมมองว่าถ้าตรงนี้เป็น wave 1ตรงนี้เป็น wave 2ตรงนี้คือคลื่น3แต่ตอนนี้5กับ3เนี่ยมันยาวน่าจะยาวมากกว่า มันอาจจะผิดกฎกันของ impulse ได้ก็คือ3ต้องไม่สั้นที่สุดนะครับ เนี่ยตอนนี้มันมีความยาวมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นดูทรงมันก็เหมือนนอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อาจจะเป็นขา A หรือว่าจะเป็นตัว diagonal ซึ่ง diagonal เคสเมื่อวานผมมองว่าไม่น่าใช่แล้วนะครับตอนนี้น่าจะเป็นขา A มากกว่าแล้วเดี๋ยวระวังการย่อ B เพราะ diagonal เนี่ยอาจจะเป็น diagonal ใน time frame เล็กเดี๋ยวเราไปว่ากัน นะครับตอนนี้เราตาม A ในภาพใหญ่ไปก่อน ถ้า A จบระวังการย่อ B นะเพราะฉะนั้นแนวต้านที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะจังหวะ sell หรือ short ได้นะตามแผนเมื่อวานนะ ลองดูนะใครติดอยู่อาจจะจังหวะออกก่อน หรืออาจจะหาจังหวะเข้าเพิ่มตรงช่วงด้านบนนะครับ ตรงช่วงด้านบน ชุดนี้เราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยมันมีการปรับก็คือ A B C นะครับชุดนี้อาจจะเป็นขา X หรือเปล่านะครับเมื่อวานนะที่มันไซด์เวย์อยู่แล้วตัวเนี้ยอาจจะขึ้น A ย่อ B แล้วไป C เพราะฉะนั้น อาจจะมี upside อีก ประมาณหนึ่งนะถ้าชุดนี้เป็นการย่อของ นอนชุดเดียวกันของเคสนี้ของ A ใหญ่ที่ยังไม่จบ ใน A ใหญ่ก็จะมี A น้อย B น้อย C น้อย X ใช่ไหม A เนี่ยก็อาจจะมี B ถ้าตัวนี้ย่อไม่ลึกก็อาจจะลุ้นขา C ได้อีกนะครับ ขา C ได้อีก เพราะดูตรงนี้ไม่ใช่โครงไม่น่าใช่โครงสร้างของ Impulse นะตรงนี้ ลองเช็คดูคร่าวๆ คลื่น3ได้อยู่นะครับแต่ว่า4คลื่น5เนี่ยความยาวของคลื่น5เนี่ย มันก็ยังไม่ได้ยาวกว่าคลื่น3นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็น5ได้อยู่นะความยาวเนี่ยเพื่อเทียบ1879นี่พอรับได้นะที่เป็นเว็บ5นะครับแต่ว่าไม่ควรยาว ไปถึง1988นะครับหรือเกิน 100% เพราะว่า3จะไม่สั้นสุดยกเว้นว่าชุดนี้เป็นคลื่นขยายนะครับ5ขยายก็ ต้องดูว่า4มีการเก็บของไหมนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรามาตามชุดที่เป็นเทรนขาขึ้นชุดนี้ต่อ เราดับไปดูถ้าโครงสร้างชุดนี้เป็นนอน A B C แล้วก็ชุดนี้ ถ้าเป็นนอนนะ target ในการขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1978ถึง1987อันนี้เป็น target ถัดมานะครับ ถ้าชุดนี้เป็นนอนขา A ผมมองว่า ก็มีโอกาสที่จะจบตรงนี้นะครับเนี่ยขา A A B C X A A จะจบระหว่างการพักตัวของ B เพราะฉะนั้นแนวต้านระยะสั้นตรงนี้ 1987 น่าสนใจในการเล่นหน้า sell หรือ short สั้นๆ ถ้าโชคดี มีการย่อลึกก็อาจจะทำให้โครงสร้างในภาพใหญ่เสียไปด้วย นะครับ เพราะตัวนี้คือขา A ถ้าเป็นนอนชุดเดียวกันก็คือ A B C X A B C แต่ถ้าเกิดว่า A B C X A ตัวนี้มีการย่อลึกนะครับ อาจจะรวบโครงสร้างเป็นชุดเดียวกันได้อยู่ ก็คืออาจจะเป็นแค่อย่างที่บอกอาจจะเป็นคลื่น5ถ้าเป็นคลื่น5ตัวนี้จะเป็น 1 2 3 4 5 ใช่ไหมแล้วตัวนี้อาจจะเป็นการย่อ B ของการปรับลึกได้นะครับเคสของการย่อลึก เพราะฉะนั้นเรามาระวังกันว่ามันมีการ ย่อได้ทั้ง ตื้นแล้วก็ย่อลึก ถ้าตื้นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ B เพื่อขึ้นต่อ แต่ถ้าลึกเนี่ยอาจจะเป็นโครงสร้างของ A ใหญ่ที่จบและอาจจะย่อ B ภาพมองประมาณนี้ งั้นเราดับไปดู time frame 1ชั่วโมงครับ ผมก็จะมองว่าแนวต้านระยะสั้นนะของทองคำนะครับ ถ้าราคาขึ้นต่อหรืออาจจะย่อตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าราคาขึ้นต่อ 1987 1993เนี่ยเป็นโซนที่น่าสนใจในการ sell หรือ short นะครับ ลุ้นรอบลงอาจจะ ย่อขา B หรือย่อ B ใหญ่ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็แนวต้านถัดไปถ้าไปต่อได้ก็คือ 2002 โดยประมาณนะเป็นแนวต้านสำคัญคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะผ่านยากเป็นแนวต้านค่อนข้างแข็ง นะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ติดตรงนี้อยู่อาจจะหาจังหวะออกก่อนก็ได้เนี่ยจะ หาจังหวะปิดเหลือไม้ สั้นๆไว้นะครับแล้วลุ้น target ก็คือโซนนี้ นะครับโซนนี้เป็นความน่าสนใจ นะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าโครงสร้างชุดนี้นะครับว่ามันปรับตัวจบหรือยัง ชุดนี้ นี่ครับแต่ก็คล้ายๆกับ diagonal อยู่นะครับที่เรามุมมองของภาพย่อยชะตามเนี่ยตอนนี้มี A B C เนี่ย X A โทษนะ A B C X A B A B C X A B C D E อะไรแบบนี้ยังพอรับได้เพราะฉะนั้นแนวต้านตรงนี้ผมมองว่าแข็ง หน้า sell ส่วนราคาย่อมาถ้าย่อมาตรงนี้อาจจะเป็นโซนที่ลุ้นเด้งหรือพักตัว เด้งสั้นๆได้นะครับอาจจะเป็นเคสของ B ที่ลุ้นไปต่อ 1962 1957นะเป็นโซนนะครับที่น่าสนใจนะครับ ของแปลว่าโครงสร้างชุดนี้อาจจะยังไม่จบแต่ตรงเคสนี้จะเป็นการย่อลึกนะ ถ้าจะเป็น diagonal ก็ไม่ควรหลุดประมาณ 1970นะโดยประมาณคือประมาณโซนนี้ นะครับที่รักษาภาพของทรงเนี่ยก็ขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าหลุดมาตรงเนี้ย อาจจะเป็นการแยก segment อาจจะเป็นการย่อ B ใหญ่แล้วหรือเปล่าก็ขึ้น B ใหญ่เนี่ยสามารถย่อได้ตรง2โซนนะตรงนี้ก็อาจจะย่อมาแค่นี้ได้ กับอีกเคสหนึ่งเป็นเคสที่ย่อลึกนะครับย่อลึกก็อาจจะมาที่ 1931 ถึง 1942 ได้ เพราะฉะนั้นถ้าลงเนี่ย downside ในการลงก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ส่วนตัวมองว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยน่า sell น่าสนใจมากกว่า ส่วนขา buy อาจจะเล่นรอบเด้งสั้นๆก่อนครับตรงชุดนี้หรือชุดนี้เดี๋ยวต้องมาดูทีนึงว่าตรงไหน แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าย่อ B เนี่ย คิดว่า โซนนี้น่าจะมีโอกาสเด้งมากกว่านะครับ เนี่ย ก็คือ A B C A B C X A อ่ะเพราะฉะนั้น ชุดเนี้ย น่าจะเป็นการย่อของ B นะครับ B ย่อได้หมดเลยนะอยากจะย่อที่โซนนี้หรือโซนนี้ก็ได้ แต่ถ้าย่อในเกณฑ์ที่ดี 1957 1962 ควรไปต่อ นะครับไม่ควรมาถึง 1931 1942 อาจจะทำให้โครงสร้างในภาพใหญ่เสีย ถ้าขาขึ้นมองตรงนี้ ประมาณนี้สำหรับแผนทองคำก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน นะครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ